สำหรับตอนนี้ก็ <c oughs> โปรดรับฟังพระวินยัยแต่ก่อนจะรับฟังพระวินยัยก็ขอเตือนกันไว้ว่าจารณะสิบห้าขอทอ่านหลายจงปฏิบัติให้ครบถ้วนบารมีสิบต,ต้องมีทางกำลังใจให้ครบถ้วนต้องมีหานสี่ทรงไว้ให้ครบถ้วน แล้วก็อคติสีตัดให้หมดไปพยายามกำจัดนิวรณ์ห้าให้พ้นไปจากใจแล้วก็ทรงอธิบาทสีทรงสิขาบดตามพระวินัยให้ครบถ้วนอย่าให้เป็นผู้บกพ่องเพราะจะเป็นเหี่ยของนรกจงคิดไว้เสม,มอว่านิพพานสสะสติกิริยายะเอตังกาสาวังเกตว,วา จึงแปลเป็นใจความว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทําให้แจ้งเสียงพนิพพานถ้าการดังหกอย่างนั้นท่านทาให้ครบถ้วนท่านก็ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานได้อย่างสะดวกแล้วในที่สุดท่านก็จะเข้าพระนิพพานได้บางท่านคิดว่าบทเล็กน้อยชั่วเวลาเล็กไม่มีโอกาสมันไม่แน่นัก ขึ้นชื่อว่าความดีไม่คไม่ไม่ไม่ถือเวลาเป็นสำคัญเขาถือกำลังใจเป็นสำคัญตอนนี้ไปก็มาว่ากันถึงปาจิตตีในโอวาทวัตมีสิบมีสิบสิขาบทแหงกลาวว่าพิสุที่สงไม่ได้สมมติสงสอนนามวิสุนีต่อบัดปาจิตตีเรื่องนี้พระนอนท์โดนเข้ามาแล้วสิขาบทนี้เราก็ไม่เป็นเพราะว่า นางพิสุนีไม่มีสองแม่พิสุที่สองสมุดแล้วตั้งแต่พระอาทิตย์ตกไปแล้วสอนนางพิสุนีต้องบัตรตายจิตีข้อนี้ก็ขอผ่านไปเพราะนางพิสุนีไม่มีข้อทีสามพิสุเข้าไปสอนนางพิสุนีถึงในที่อยู่ต้องพาจิตีเว้นไว้แต่นางพิสุนีเจ็บข้อนี้ก็ผ่านไป ข้ทอที่สี่พิสุติเตียนพิสุอื่นว่าสอนนาวิสุนีเพราะเห็นแก่ลาบต้องปาจิตติอันนี้ก็ผ่านไปเพราะไม่มีนาวิสุนีห้าพิสุให้จีวรแกนาวิสุนีที่ไม่ช่ญาติต้องปาจิตติเว้นไว้แต่แลกเปลีล่ยนกันอันนี้ผมว่าแลกเปลีล่ยนกันก็ไม่ควรนะแรกกันไปแรกกันมาดีไม่ดีเดีย๋ยวไปรวมกันเข้าจะยุ่ง ก็ดีอกวิสุเยสปีวรข้อนามวิสุนีที่ไม่ใช่ญาติวิสุเยสปีวรข้อนางวิสุนีที่ไม่ใช่ญาติก็ดีใช้ให้ผู้อื่นเยสก็ดีต้องปฏิตตีอันนี้ไม่มีแล้วนางวิสุนีไม่มีก็ไม่ต้องอธิบายเจ็ดพิ่สุชวนนามวิสุนีเดินทางร่วมกันชินระยะบ้านหนึ่งต้องปฏิตัตีเว้นไว้แต่ทางเปลีย่ยว นี่หมายความว่าเดินควงกันไปสองคนชาวบ้านเขาจะติเตียนแต่ความจริงน่าจะห้ามทางเปลี่ยวแต่ว่านี่ท่านไม่ห้ามท่านถือว่าต่างคนต่างมีจิตบริสุทธิ์คงไม่ทําให้เกินมิใสัยในความเป็นสัมปันะแต่ว่าถ้าเดินไปในบ้านพิสูจนนี้ไม่มีก็ควรจะสงเคราะห์ชีเขาโดยดีไหม <c oughs> ผมว่าเวลานี้ควรจะสงเคราะห์ชีเขาด้วยเขาเลยด้วย ถ้าเดินไปคู่กันไปหรือไปร่วมกันเขาจะหาว่าเป็นสามีพัญญากันเช่าบ้านเขาจะตีเตียนอย่าทําเลยครับแปดพิสุชวนานามวิสุนีล่งเรือลําเดียวกันขึ้นน้ําคนดีเล่าน้ําคนดีต้องไปยิตีีเว็นไว้แต่ข้ามฝากมีหมายความว่าไปกันตามลําพังถ้ามีคนอื่นไปด้วยไม่เป็นไรเก้าพิสุ ฉันของเคี้ยวของฉันที่นางพิสุนีบังคับให้กระว่าระถวายต้องปฏิบตีเว้นไว้แต่กระหัตเขาเริ่มไปก่อนนี่ก็เป็นการบังคับศรัทธาเรื่องโลบในอาหารการฉันอาหารนี่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาเป็นอาหาเรเยปฏิโกสัญญาแล้วการฉันก็ต้องฉันไปด้วยความเรียบร้อยถ้าบังคับเ็นเขาทาอย่างนั้นอย่างนี้ก็สแสดงว่าเลวเกินไป ราะว่านางวิสุณีนั่นเร็วเกินไปนี่เราก็มาเนื่องเราก็ควรควรจะโอนเอาเคารื่อว้เข้ามาด้วยควนได้อยู่กับพระบังคับให้ชาวบ้านเขาทำอาหารอย่างนั้นทำอาหารอย่างนี้พระชอบอย่างนั้นพระชอบอย่างนี้ <c oughs> ถ้าชาวบ้านเขาไม่ได้ต่งางใจเลยก่อนเขาก็เสื่อมศรัทธามันไม่มีประโยชน์การกินอาหารแล้วกินพยัอันะภาพห้เปลี่ยนไปไมียังไงก็กินมันทรงเดช ถ้าเขามีสรัทธาตั้งใจไว้ก่อนไม่เป็นไรนี่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ชัดว่ามันเป็นการทําลายศรัทธาเขาเกินไปเป็นการบังคับไม่เป็นการสมควรสิบสิกสุนั่งก็ดีนอนก็ดีในนี้รับตาสองต่อสองกับนาวิสุนีต้องปาจิตติเรื่องนาวิสุนียกล้อไปเลยไม่มี <c oughs> เพราะว่าไม่มีสิกขาบทปรับ ตัวนางวิสุณีไม่มีเแล้วนี่มาโพชนวัค์ที่สี่มีสิบสิขาบทหนึ่งอาหารที่โรงทานทั่วไปไม่นิยมบุคคลพิษสุไม่เจ็บไข้เข้าไปฉันแต่เฉพาะได้แต่เฉพาะวันเดียวแล้วต้องหยุดเช่นในระหว่างต่อไปจึงฉันอีกถ้าไปฉันติดติดกันตั้งแสองวันขึ้นไปต้องปาจิตติ นี่โรงทานในที่นี้เขาตั้งไว้เฉพาะคนที่เขาไม่มีสมาชิกเ้ามีสมาชิกเขากินเฉพาะพวกเขาแต่ถ้าเราไม่มีกินจริงๆ,ๆนานๆย่องไปครั้งได้แต่ย่องไปติดๆกันแล้วก็ท่านปรับไปอัตสายิตจิตเป็นบาปเพราะว่าคนพวกนั้นจะเกิดแสดงการรังเกียจแต่ว่าตามใจผมนะ ถ้าเขาไม่มิมนให้เข้าไปฉันอย่าไปฉันเลยครับเพราะว่าเรารู้ใจเขาไม่ได้เราเข้าไปฉันเฉยๆบางทีเขาก็เตรียมไว้โดยเฉพาะเราเข้าไปเขาก็เตรียมใหม่ถ้าหารเขาจํากัดก็ดีหรือหารมากก็ดีแต่ว่าจะของลงทางเกิดไม่พอใจจิตเขามีกิเลสมีความเศร้าหมองจะทําให้เขาลงนรกเราเมื่อทำเราเมื่อในเมื่อเราทําให้เขาลงนรกได้เราก็ลงได้เหมือนกันเพราะเราเป็นต้นเหตุ นี่สิขาบทีสองทายกนิมานิมนต์ออกชื่อโภชนะห้าอย่างคือข้าวสุกข,ขนมสดขนมแห้งปลาเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไปรับของของนั้นมาหรือใช้ของของนั้นรวมกันพร้อมกันตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปต้องปาจิตตีเป็นแต่ไว้แต่สมัยคือหนึ่งเป็นไข้สองหน้าจิวรการ หน้าจีวรดการนี่หมายความว่าถ้ากลายกถ้าไม่ได้กลายกระถิ่ก็ตั้งแต่แรมคําหนึ่งเดือนเดสด็จถึงกลางเดือนทีสองถ้ารับกระถิ่งก็แรมคําหนึ่งเดือนเอ็ดถึงกลางเดือนสี่เขาออกชื่ออย่างนี้ฉันได้ถ้าเลยไปกว่านั้นฉันไม่ได้นี่ต้าในสี่รูปขึ้นไปนะไม่ถึงสี่รูปไม่เป็นไรท่านบอกว่าเป็นไม่แต่สมัยคือนหนึ่งเป็นไข่สองหน้าจีวรดาการเวลาหาจีวร สามเวลาทำจีวรสี่เดินทางไกลห้าเดินทางเรือแล้กวก็อยู่มากเดยกันบินาบาตไม่พอฉันอันนี้ได้เอชือดมันอยู่มากเดยกันเนี่ยบินาบาตมาไม่พอฉันก็บอกกับคุณโน่นที่นั่นที่บ้านฉันมีน,นั่นมีที่บ้านฉันมีน,นี่เอาไปฉันด้วยกันมันไม่พอฉันได้แล้วก็โพชนะเป็นของสวมรนณะ หมายความถ้าอาหารนั่นเราทํากันขึ้นมาเองนะเราทํากันขึ้นมาเองในครัวอย่าง,งโรงครัวของเราก็บอกว่าวันนี้มีแกงไก่วันนี้มีแกงเป็ดแต่ว่าอายานน่างนี้อ๋อชื่อพรชนะอย่างนี้ผมก็ไม่ชอบไม่ชอบและไม่ควรนั่นงคำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาจะทําอะไรถวายพระอย่าไปออกชื่อเลยมันจะทําให้ใจของพระนั่นมีกิเลส เราเราต้องการทำลายกิเลกกันมีอะไรก็ว่ากันไปตามเรื่องดีกว่าเรื่องคำพระวิน,นัยต้องปฏิบัติจะให้เคร่งแต่สิ่งใดที่มันยังหลวมอยู่นิดหนึ่งมันไม่ถูกกาลและสมัยไม่ถูกกําลังใจของเราก็เพิ่มให้มันเคร่งเคียดขึ้นไปหน่อยแต่ให่ตึงจนเกินไปสามปีสุรับนิมนต์แห่งหนึ่งได้โภชนาห้าอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่ไปฉันในที่นิมนต์นั้น ไปเสียที่อื่นต้องไปยีตีเว้นไว้แต่ยกส่วนที่รับนิมนต์ไว้ก่อนนั้นให้แก่วิสุอื่นเสียหรือว่าน้าจีวรละกันหรือเวลาทำจีวรเวลางานมันยุ่งก็งจริงรับนิมนต์ไว้ก่อนถ้ารับนิมนต์ก่อนน,น,อน,นี่ต้องไปไปรายแรกถ้ามาเข้ามานิมนต์เป็นรายที่สองที่สามที่ส,สี่ที่ห้าก็ถามเขาดูว่าให้พระไปแทนได้ไหม ถ้าพระไปแทนได้ก็รับแต่เขาไม่ยอมให้พระไปแทนเราก็ไม่รับอันนี้ดีกว่านะง่ายดีสีพิสุข้าไปบิณฑบ,บาตในบ้านทายกเอาขนมมาถวายเป็นอันมากจะรับไว้ได้แต่เพียงอย่างมากเพียงสามบาทเท่านั้นถ้ารับให้เกินกว่านั้นต้องปฏิตีของที่รับมามากเช่นนั้นต้องแบ่งให้แก่พิสุขเ อันนี้ก็เป็นการสมควรฟังชัดๆนะถ้าคืนมาหมกไว้คนเดียวแล้วก็ยางรับผ้าป่าชักผ้าป่าเนี่ยไปเข้าห้องอยู่คนเดียวนี่มันใช้ไม่ได้แนละ้วผ้าป่าเป็นของสงและระวังให้ดีนะเขาทอดผ้าป่าเป็นของสงเอาทานที่ดีก็เข้าโรงครัวไปเลยเพราะเรามีโรงครัวห้ามีสุใช้ข้างอยู่มีผู้อภิญน,นะห้าอย่างใดอย่างหนึ่งมาเอาเข้ามาแล้วก็มาประเคน แล้วห้ามเสียแล้วลุกจากที่นั้นไปแล้วฉันของเชี่ยวของฉันซึ่งไม่เป็นเดินพิสโสไข่และไม่ได้ทาวินัยกรรมต้องปาจิตตี <c oughs> นี่เป็นอันว่าถ้ากำลังฉันข้างอยู่ <c oughs> แล้วก็มีคนข้าินมนต์บอกนี่คน,นมนมลไปฉันต้องนอนเถอะลุกจากที่นี่ไปฉันที่โนน อย่างนี้เป็นการทำลายศรัทธาของทายกที่ถวายอยู่ก่อนแล้วมันเป็นความเสื่อมเสียมากอย่างนี้จึงอย่าทำแต่ท่านบอกว่าลุกไปแต่ขอนั้นมันเป็นของเดทีิสุขใข่ฉันได้หรือว่าตั้งใจไว้บอกเขาบอกว่าฉันที่นี่แล้วเดี๋ยวต้องไปฉันที่นนท์นะเขาเรียกว่าทำพินัยกรรม <c oughs> แ่่มะเอิญมีเจ้าภาพมานิมนต์ไว้ก่อนว่าฉันขอนิมนต์ท่านไปฉันที่ตรงนั้น ถ้ามีคนมาอีกฝ่ายหนึ่งบอกต้องฉันก็ฉันให้ได้นะถ้าไม่ฉันฉันเสียใจมากเขาต้องบอกเขาบอกโยมฉันได้แต่ว่าฉันมากไม่ได้หรอกที่นอนขณนนี้มันไม่ก่อนฉันเพราะเป็นการเจริญศรัทธาได้แล้วก็ฉันแล้วถึงเวลาก็ลุกไปฉันอีกทีอันนี้ได้ <c oughs> นี่เป็นการรักษากําลังใจนี่ก็ดีอบเพิ่มบอกว่าพิสุรู้อยู่ว่าพิสุอื่นห้ามเข้าแล้ว ตามสิขาบทหลังคือห้ามข้ออื่นตามสิขาบทที่ห้าคิดจะย,ยกโทษเธอก็แลกของเคี้ยวของฉันที่ไม่เป็นเดนวิสุขใข่ไปลอยเธอฉันเธอฉันแล้วต้องปจิตตินี่หมายความเธอฉันจากที่ตรงนั้นแล้วเธอลุกมาก็มันเป็นของมีของแบบแปลกมีขนมขนมก็บอกว่านี่ท่านเป็นของเดนวิสุขใข่นะนิมนฉันเถอะ พระนั้นฉันเข้าไปจะให้ท่านเป็นอับัติตามนั้นแต่ความจริงพระองค์นั้นที่กินกับไม่เป็นอบัติองค์ที่หลอกกลวงก็ต้องเป็นอบัติปาเจตีไอจิตตัวนี้นะท่านเอ้ยตัวแกล้งเขานี่มันก็เหมือนดา่านั่นแหละอ <c oughs> ยังเเหมือนดา่านแสดงว่ามีไม่มีการเคารพในะธรรมิน,นัยก็เหมือนเปรตพระเปรตนางพิสุณีตัวมโรกมาก่อนแล้วก็เป็นเปรต นี่มันนะความจริงก็เป็นมันญ,ญาตินะถ้าทํากันไม่ได้ก็เลวเต็มทีเจ็ดวิสุ์ฉันของเคี้ยวของฉันที่เป็นอาหารในเวลาวิการคือตั้งแต่เที่ยงวันไปแล้วจนถึงวันใหม่ต้องปาจิตตีอันนี้ก็ไม่ใช่พระแล้วสิคนที่รักษาโวสถดเขาจะรักษากันได้แต่เราไม่เราเป็นพระรักษาไม่ได้มันก็เลวกว่า,เ,าเลวกว่า ชาวบ้านมันจะเกิดประโยชน์อะไรเป็นอนันว่าฉันไม่ได้เ,ดเรื่องอาหารเนี่ยต้องพิสูจน์กันนะว่าอะไรมันเป็นอาหารอะไรมันเป็นเพสัต์ถ้าทําตนไม่ใช่พระแบบนี้สินแปดไม่ครบท่านก็ต้องลงอเวจีแล้วก็เป็นโลกวัวชะทําให้ศาสนาเศร้าหมองชาวบ้านขึ้จะติเตียนศาสนาหาว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนาไม่มีความหมาย นี่สิคาบทที่แปดพิสูจน์ฉันของเคี้ยวของฉันที่เป็นอาหารเสียรับประเคนไว้ข้างคืนต้องปฏิตี <c oughs> ที่เป็นอาหารไม่ใช่เบสสัตว์การรับประเคนเอางี้สิครับรับประเคนแล้วให้เด็กหรือว่าวยาว,วะระากรเอาไปเก็บไว้ก็ถือว่าเป็นการขาดประเคนเขามาประเคนใหม่ใช้ได้นี่ท่านกันพระที่อยู่ตามลาพังเก็บไว้ในห้องกินกลางคืน เป็นการรอบคอบของพระพุทธเจ้าก้าวิสุข,ขอโภชนะอันปราณีคือเข้าสุขที่ละคนไม่ได้ในใสในยนน้นำมันนำ้นำเพือ่อนน้ำอ้อยปลาเนื้อนมสดนมสม้มต่อครหัหที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่บวบนาอามาชันต้องปยิปตีเวลานี้ก็ทรงเคราะห์เข้ากับอาหารที่เขาถือว่าดี <c oughs> อาหารก็ถือว่าเป็นอาหารชั้นดีถึงไมไม่เกี่ยว ปะสมไม่เหมือนก็ที่กล่าวนี้ก็เหมือนกันไปขอเขาอย่างนั้นแต่เป็นปายตีอันนี้ละโมบในอาหารการละโมบในอาหารนี่ก็สแสดงว่าไม่เคยเจริญอาหารเรปฏิกรสัญญาเจริญอะไรกันละ่ะถ้าแบบนี้ไม่ได้เจริญแล้วถ้าคนที่เขาเจริญอาหารเรปฏิกรสัญญาเนี่ยเขาไม่ไปขออาหารดีๆหรอกเขาเห็นมันขอสกปรกกินพายาแต่าภาพให้เป็นไป นี่สแสดงว่าจิตใจไม่ใจพระเชิญลงนรกไปตามสบายสิบปีสุกลืนกินอาหารที่ไม่มีผู้ให้คือยังไม่ได้ประเคนให้ล่วงทวารปากเข้าไปต้องปาจิตติวนไวแต่น้ำและไม้สีฝันเป็นอันว่าที่เขายังไม่ประเคนกินไม่ได้ <c oughs> ฉันไม่ได้นะฉันก็กินก็นเหมือนกัน ด้วยมันญ,ญาิเพราะว่าพี่ไก้ข้อน,นี้มันเรื่องมาจากว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการประเค้นแต่ว่าพอเวลาที่คนก็นำอาหารมาระที่เป็นลูกเป็นหลานเข้าไปแล้วโยมแกงอะไรละ่ะโยมมีขนมอะไรละ่ะเปิดฝาบ้างเปิดเปิดฝาดูแกงดูกับดูข้าวดูอะไรมันเป็นการไร้มันญ,ญาติพระพุทธเจ้าเห็นว่าเป็นการเสรื่อมเสียมากจึงได้ทรงมัญยัิ ว่าถ้าเขายังไม่ยื่นให้เราก็ห้ามแตะต้องเดดขาดถ้าไปแตะต้องเข้าถือปรปับไปอมบัิปาจิตีประวัตจิตปเป็นบาปให้ปาจิตีจิตชั่ววินัยทุกสีข่ขาหมดถ้าละเมิดไม่ไม่มีความเคารพในวันนาวินัยก็ดูตัวอย่างเปรตพระเปรตนางมิสุนีเปรตสิกขวนาเปรตสมเนรีเปรตส,สมมเนิเนท่านไม่เคารพในพระวินัยละเมิดถือว่าสีข่ขาบทเล็กน้อยไม่เป็นไร ถ้าหากว่ามันไม่เป็นไรจริงๆแล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้ามไว้นี่มันต้องเป็นความชั่วอาการความชั่วอย่างนั้นมนเกิดเมื่อการกระทําชั่วก็เพราะสายจิตชั่วถ้าจิตมันดีเสียจริงๆแล้วก็การกระทํามันชั่วไม่ได้มันต้องดีนี่ต่อไปก็ไปอเจวกวักวักที่ห้ามีสิบสิกขาบท แ่าบอกหนึ่งพิสุให้ของเคี้ยวของฉันแก่นักบวชนอกพระศาสนาได้มือตนเองต้องบัดปรายีตีอันนี้เป็นการประมาณนันเป็นการป้องกันคําปรมามหม้ของบุคคลนอกระศาสนาสมัยนั้นยังมีการแข่งขันกันเรื่องระศาสนาในเมื่อมีการแข่งขันกันขึ้นมาเวลาเราไปให้เขาเขาถือว่าประเคีย์ในเขายอมกลัวเขา แล้วเขาก็ไปเล่าไปเลยกันชาวบ,บ้านติเตียนว่าพระสงฆ์เราทำไม่ถูกพระพุทธเจ้าจึงได้ห้ามสิกขาบทนี้จงอย่าทำนะครับเมื่อจะให้เขาก็ให้คนอื่นไปให้แทนอย่าให้ในมือของตนเองสองวิสุชวนวินสุอื่นไปบินบาบด้วยกันหวังจะประพุิอนาจารย์ไล่เธอกลับเสียต้องอบัดบาทิาติทีนี่หมายความว่าเขาเดินปฏิความเรียบร้อยแต่ประเภทบินบาบเนี่ยเขาได้โปรด ปฏิบัติก็ให้ถูกให้ต้องนะการเดินบิณฑบาตต้องเดินห่างกันพอชั่วคนลอดได้เพราะเรื่องมีอยู่แล้วในพระใ,ในพระสูตรชื่อว่าเจ้าหน้าที่ขับโจรนมาพระเดินตดกันพอเดินพระแถวยาวเหยียดพอมาตรงนั้นพระไม่กล้าแทรกว่าโจรไม่กล้าแทรกพระเข้าไปในแถวเจ้าหน้าที่ตามมาทันเขาเลยฆ่าโจรนตาย ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าเวลาจะเดินบิณฑบาต <c oughs> ควรจะเดินห่างกันประมาณหนึ่งศอกในการเดินไปบิณฑบาตก็ดีการเดินไปธุระอื่นก็ดีต้องอยู่ในเกณฑ์สำรวมเดินไปเรียบร้อยทอดจากสุขแค่ชั่วแอกหนึ่งโดยประมาณอย่างนั้นหน้าเกินไปอย่าง,ง้มก้มหน้าเกินไปอย่าคุยกันในระหว่างเดินบิณฑบาต และเวลารับบาดพระองค์หน้าเคยยืนตรงไหนต้องยืนตรงนั้นเป็นประจำแล้วก็พระยืนเรียงกันตามลาดับองค์หน้าต้องคอยดูถ้าเขาใส่บาดยังไม่ถึงองค์สุดท้ายและใส่องค์สุดท้ายยังไม่เสร็จองค์หน้าอย่าเพิ่งเดินไปเพราะว่าองค์ท้ายจะต้องวิ่งตามอันให้เขาใส่บาดเสร็จเรียบร้อยถึงองค์ท้ายที่สุดเขาใส่แล้วองค์หน้าก็เหลียวเดินไปการเดินไปก็เดินด้วยาการสรํารวม แล้อีกราการหนึ่งในขณะที่ก่อนจะออกไปจากบิณฑบาตในเวลาเชา้ามืดเขาเรียกพระ,พระโปรดสัตว์ในตอนนี้ให้ท่านจเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนา,ากรรมฐานให้เต็มกําลังสมาธิที่ท่านจะพึงทําได้จิตจะได้บริสุทธิ์และเวลาที่เดินไปก็ใช้คําภาวนาและพิจรารณาตลอดตั้งแต่เดินไปจนกระทั่งเดินกลับ ผมเคยใช้ดีวิโซทั้งบทมันยาวดีนี่เวลาเดินไปวินาบาทต้องทําอย่างนี้และเวลารับบาทหยุดจิตจะภาวนานิดหนึ่งอธิฐานจิตสงเคราะห์หมายความว่าขอท่านผู้มีคุณที่มีโอุปการะให้ชีวิตขข้าพเจ้าคือให้อาหารมันก็หมายถึงว่าให้ชีวิตขอท่านจงเป็นผู้มีความเป็นอยู่เป็นสุขในชีวิตของท่านมีการคล่องตัวในการทรงชีวิต ทำใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุแล้วขอทุกท่านจะบรรลุธรรมนั้นได้เถิดหลังจากนั้นเราก็ภาวนาพิจารณาเราไปตามอธัธยาศัยและการเดินพิธดบาินี้อย่ากแกล้งเดินให้ช้าอย่ากแกล้งเดินให้เร็วผพ้ที่เดินช้ามีอยู่ก่อนแล้วกแกล้งเดินให้ช้าบ้างแล้วกแกล้งหาคนอื่นว่าเดินเร็วคนเร็วประเภทนี้เคยมีในประการหนึ่งในระเบียบของเราโปรดทราบ ว่าตอนนี้ไปจะไม่ให้อภิสิทธิพิเศษแก่พิสูรรูปใดมาอยู่แล้วขอฉันเป็นเอกเทศนี้จะไม่ยอมให้อยู่จะต้องฉันรวมกันเว้นไว้แต่พระดิถอเอกาพระเิอเอกาจะฉันรวมเวลากับองค์อื่นไม่ได้นี่เป็นเรื่องธรรมดานี่การตามใจกันแบบนี้คิดว่าจะดีก็กลายเป็นความเลวอันนี้ไม่เอาด้วยนะทีหลังไม่เอา ้าเกณฑ์ร่วมกันไม่ได้แล้วก็ไม่ก็ไม่ต้องอยู่ร่วมกันฮะไม่ต้องอยู่ร่วมในวัดนี่เลยไม่ใช่ไม่ต้องอยู่ไม่ใช่ยแยกๆจะพาะกุฏิไม่เอาแน่พระที่เวลาฉันข้าวก็เหมือนกันก็อย่านั่งคุยกันยาวโอ,อยาะอวดอยายทานองตงนบดีทุกคนให้อยู่ในเกณฑ์สำรวมก่อนจะฉันพิจารณาเป็นาเรีบรืกูรสัญญาและตอนตอนในขณะที่ฉันก็ฉันสมปชัญญบับ ใช้สัมมชัญญบัพในมหาปฏิปทานสูตรรู้ตัวว่าเวลานี้เราตักข้าวเวลานี้เราตักกลับเวลานี้เราเข้าข้าวกับข้าวใส่ปากเอาข้าวใส่ปาก,าวปากเวลานี้เราเคี้ยวเวลานี้เรากลืนเราคิดไว้เสมอว่ากินอย่างนี้มันก็ตายกินดีก็ตายกินเลวก็ตายคนที่เขากินอย่างเราเขาตายมานับไม่ถ้วนเราจะไม่ติดในรถอาหาร เราจะไม่ติดในสีสันวันณะของอาหารจะไม่กินเพราะความอ้วนผีจะกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปถ้าต้องทำอย่างนี้เป็นปกติในวงอาหารจงอย่ามีเสียงคุยกันนี่มันถึงจะถูกนะทำให้มันถูกไม่ถูกแล้วมันลงนรกอาหารเรบดิโกสัญญาถ้าหากว่าไม่ได้พิจารณาพระพุทธเจ้ากล่าวว่ากินก้อนเหล็กที่เผายันแดงโชนดีกว่า พหะเจ้าเหล็กนี่ทิ้งคอคอพังทิ้งปากปากพังทิ้งอกอกพังทิ้งท้องท้องพังร้อนแล้วก็ตายตายมันหายร้อนแต่พระที่ใช้ข้าวโดยไม่ได้พิจารณาเป็นอาหาริปฏิกูตระสัญญาตายต้องตอมกมรรเปันร้อนนานกว่านั้นนี่การที่จะไล่เขากลับนี่ต้องเขาทําความเสียเล่นดุกเด็กดุกเด็กส่งเสียเออะวายวานี่ไล่กลับเขาได้เลยถ้าเขาไปตามระเบียบไล่กลับไม่ได้ไปบัตไปยิต มีข้อดีสามีสุสำเร็จการนั่งแทรกแซงในแต่กูลที่กำลังบริโภคอาหารต้องปาจิตตีหมายความเขากำลังกินอาหารอยู่ดันเสือกเข้าไปแทรกเขานี่ผมใช้คำว่าเสือกมันเลวจัดคารวะเขาจะไม่ทำกันถ้าเป็นพระเป็นเนนเข้าไปทำแบบนั้นไม่เข้าไปนั่งแทรกเวลาเขากินอาหารอยู่ไปนั่งชวนเขาคุยมันก็เสียระเบียบถ้าผมรู้นะ ทำอย่างนี้ผมขับจากวัดทันทีไอ้เร็วๆอย่างนี้ผมไม่ชอบที่นี่ไม่ต้องการสี่พิสุนั่งอยู่ในห้องกับผู้หญิงไม่มีผู้ชายอยู่เป็นเพื่อนต้องเป็นปาจิตตีนี่จะเพราะนั่งเฉยๆไม่ได้เกี่ยวไม่ทําอะไรกันมันเป็นโลกวัชชะซึ่งพระวินยัยท่านไม่คนอื่นเขาไม่ทราบว่าเราทําอะไรกันบ้างห้าวิสุนั่งในที่แจ้งกันกับผู้หญิงสองต่อสองต้องปาจิตตี ในที่แจ้งสองต่อสองคือคุยกันคนอื่นเขาไม่ได้ยินนั่นเองมันเป็นเรื่องเขาโลกตีเตียนอันนี้ก็ไม่สู้หนักหนักหกพิสุรับบินฑบาตด้วยโภชนะห้าแล้วจะไปในที่อื่นจากที่นิมนต์นั้นในเวลาก่อนฉันก็ดีฉันกลับมาแล้วก็ดีต้องลายพิสุที่อยู่ในวัดในก่อนจึงจะไปได้ ถ้าไม่ลาก่อเที่ยวไปต้องปฏิตติเว้นไว้แต่สมัยคือเวลาที่หาผ้าทาจีวรน,นี่เป็นอันว่าก,การที่เราวางระเบียบการบอกลาซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีอยู่แล้วในะวินัยไม่มีอะไรนอกเหนือพระวินัยอรราบรรดาสําหรับท่านทั้งหลายสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วนี่ก็ขอยุติกันไว้แต่เพียงเท่านี้เรื่องพระวินัยเนี่ยขอรับ เขาได้โปรดอย่าใช้คําว่าหลีกอย่าใช้คําว่าเลี่ยงบรรดาท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ท่านหลายนะไอ้ข้อที่บอกว่าสแสดงอบบัตตกมปพักกันสักทีดีกว่ามัน,สนแสดงที่ไรแต่มันตกนรกทุกทีว่าคนที่เป็นอบบัตแสดงว่าไม่มีความเคารพต่อพระธรรมวินัยอยู่แล้ว เมื่อความเสียมันก็เสียไปแล้วไอ้การแสดงก็ต้องยับยั้งจริงๆว่านับปุเนวังกริษามิข้าพเจ้าจะไม่ทําอย่างนี้อีกก็ต้องไม่ทําเลยนับปุเนวังพาริสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีกก็ต้องไม่พูดจริงๆนัปุในวังจินติษามิข้าพเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีกก็ต้องไม่คิดจริงๆถ้าท่านอันหลายเอาใจเข้าไปรวบรวมในจริยาที่กล่าวไว้ในตอนต้นอารมณ์ใดที่จะเป็นน้ำบัดมันไม่มี สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุข,ขส,สวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พุผล,ล,ลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนที่รับฟังทุกท่านสวัสดี